สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M-Storm ชีวิตที่ใช่อย่างที่ใจชอบ
Ding down down, ding down down,
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปชมไร่องุ่นที่หัวหินฮิลกันค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะแอบรู้มาว่าเราสองคนจะได้ไปขี่ช้างชมไร่องุ่นกันด้วย เห็นไหมคะว่าไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่ เราก็สามารถขี่ช้างได้ใกล้ๆที่หัวหินนี่เอง และที่หัวหินฮิลเนี่ยก็เป็นที่เดียวในโลกเลยนะคะ ที่เราสามารถขี่ช้างชมไร่องุ่นได้ชิลๆแบบนี้
Make records with a mobile. Mm, we didn't have much time. Frank Zappa and the Mothers were all the best players.
ตรงนี้เขาจะผสมกันหลาย
อันนี้คือพันธุ์อะไรอ่ะ
ๆพันธุ์แต่ว่าก็เน้นว่าไม่มีเมล็ดแล้วก็รสชาติหวาน
ว่า
กรอบ
อ๋อหวานอันนี้คือไม่มีเมล็ด
ใช
หนู่ไม่เคยรู้เลยว่าเมืองไทยแบบปลูกอย่างนี้ขึ้นด้วยเพราะนึกว่ามันต้องแบบอากาศเย็นๆเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เนาะ
ตรงแถวนี้อากาศเขาจะแห้งค่ะ แล้วก็จะได้ลมทะเลเข้ามา
อืม
อย่างตัวนี้จะเป็นสไตล์การปลูกที่แตกต่างจากตรงข้างหน้านะคะตรงนี้เขาจะเรียกว่า
อ๋อ ค่ะ
V shape เราจะเห็นได้ว่าลูกมันจะเป็นตัว
อ๋อมันจะมันพวงตัววี
V เห็นไหมคะ
อ
แล้วก็เวลาใบเขาขึ้นมาเขาก็จะเลื้อยตามตามตามราง
ืม
ตาม
ตรงนี้ขึ้นมา
อ๋อฮะ
แล้วก็ลูกที่ห้อยอยู่เนี่ยมันจะได้ลม
อืม
จะช่วย
ทำไมทำไมถึงสีมัน
ปกติ
ผสมกันนะคะ
มันจะแดงค่ะมันจะมีแดงกับเขียว
เออเออใช่ทำไมอยากรู้ อ๋อแล้วสรุปว่าอันนี้มันแดงหรือเขียว
แดงค่ะ เดี๋ยวมันก็จะ
อ๋อไอ้ที่เขียวๆนี่มันยังไม่สุกไงน้องแมนนี่นี่นี่อันนี้เขียวหมดเลย
ไล่ อันนี้เขาจะช่วยขุดดินเวลาที่น้ำลงไปเขาก็รากก็จะตามน้ำไปใช่ไหมคะเขา
ค่ะ
อือหือ
ก็ยิ่งได้แร่ธาตุมากขึ้น
อ๋อทำให้ยิ่งโต
อืม
องุ่นองุ่นก็จะมีคุณภาพมากขึ้น
เร็วเหรอคะ
อ๋อ
ที่นี่นอกจากมีตรงแม่องุ่นมีขี่ช้างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีขี่ช้าง
อยากลองมาก
เออไปขี่ไหม
อ่าพร้อมแล้วไปเลย
เลย
นี่แบบสวมวิญญาณไกด์สุดๆอ่ะ
โอเค
Smoke on the water, fire in the sky.
จะชื่อผึ้งหวาน
ผึ้งหวานผู้เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะอ๋อ ผึ้งหวานจ๋า น้องแมนหัน สบตากับช้างหน่อยโอ้โหกล้ามากอะพี่ไม่ค่อยกล้า เจ๋ง ถ่ายให้เขาบ้างดิหูดูมีการจุ๊บด้วยอ่ะอ่ะจุ๊บอีกทีถ่ายถ่ายรูป
ชียืนนิ่งมากวันนี้ ชี
น่ารัก น้องแมนแบบจับแบบเต็มที่เลยอ่ะ
หนูรักว่ะ
รักช้างนี่น้ำอะไรวะเนี่ย
ช้าง
อ๋อน้ำตาช้างนี่ น้ำตาช้าง ไม่ใช่เหมือนแบบไม่ได้ร้องไห้แต่ว่ามันมีน้ำน้ำในตามันหยดลงมาเนี่ยเนี่ย
เขาบอกมันเป็นมันเป็นธรรมชาติก็เหมือนแบบน้ำหล่อเลี้ยงตา
อ๋อ
รอบเล็กๆได้ไหม
อ่าได้ครับ
แค่แค่ถ่าย
เดี๋ยวเอาเล็ก
Hotel. It was empty, Columbia, with a rolling truck, something just outside, making our music there, with a few red lights and a few old beds. We make a place to No matter.
น้องแมนเนี่ยเขาเป็นคนที่รักสัตว์สุดๆเลยนะคะ ตั้งแต่วันเกิดมาเนี่ยนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะที่ได้มาขี่ช้าง และนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเช่นกันค่ะ ที่ได้มารู้ว่ายังมีคนที่รักสัตว์มากมายขนาดน้องแมนอีกด้วย ขอบอกนะคะว่าเธอเป็นคนที่รักสัตว์มากกว่าคนทั่วไปจริงๆค่ะ เพราะว่าทันทีที่เธอเห็นเจ้าช้างตัวนี้นะคะ เธอก็รีบเข้าไปกอดมันอย่างไม่กลัวเลยล่ะค่ะ
Down the I down the down the to be oh down the be ba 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 de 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 bo be bo de di di.
Landing แล้วอึ๊บถอด
ละ
ปลดเข็มขัดด้วย ปลด
สดละ
เข็มขัดนิรภัยก่อน ขอบคุณนะคะ พึ่งหวานขอบคุณนะจ๊ะ
ปากไหนอะ
อ่ะฮะ เชิญค่ะคุณหญิง
ทาดา
ปา
ทาง
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
ไป
Down, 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 down.
ฮ่าให้ช่วยเนาะตอนตอนเราตอนที่เราไปขี่ช้างแบบร้อนไงตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ
อยู่ไกลมากร้อนมากกลางแดด แรงหมดทำไงคะ
นี่กลับกลับมาในในร่มละแรงหมดก็ต้องเติมเติมแรงจะได้มีแรง
เติมพลังถูกต้องค่ะ
Smoke on the water, fire in the sky.
สบายละมีแบบมาชาร์จแบตเต็มที่
เออเดี๋ยวกลับไปคราวนี้เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปเท่าไหร่อาทิตย์หน้าใช่ปะ
ใช่เพราะว่าปีเนี้ยปีใหม่กับคริสต์มาสมี
อืม
plan กับครอบครัวว่าจะไปเที่ยวอเมริกากันก็คือทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็พี่น้องจะไปอยู่ที่นู่นด้วยกันประมาณเดือนหนึ่ง
ก็ไปฉลองที่นู่น อ๋อ เมื่อกี้ขี่ช้างก็แบบตื่นเต้นนะครั้งแรกในชีวิตอะ
จะจะขี่อีกไหมคะ
วันไหนวันนี้เหรอวันนี้ต้องกลับแล้วอ๋อขี่ขี่ขี่แต่ทานอะไรกันนิดหน่อยเนาะแล้วก็อุ๊ยคาเวียร์
ไม่มีโอกาสได้ขี่อีกไหม
ใช่ปะคะ อ๋อไม่ใช่อ๋อองุ่น นึกว่าคาเวียร์
นี่เสิร์ฟเลย
โอ้น่ากินมาก
แบบนี้แล้วก็
โอ้โอ้น่ากิน
ซี่โครงแลม
โอ้
เคยมาดินเนอร์อย่างงี้กับหนุ่มๆก็ต้องเคยบ้าง
แหมก็ต้องเคย ก็ต้องเคยบ้างอะไรบ้างเราก็เป็นผู้หญิงเนาะ
อย่างนี้อย่างนี้พี่อ้วนต้องชอบหนุ่มแบบว่า แบบโรแมนติกว่าพามาดินเนอร์ใต้แสงเทียน
ก็ จริงๆไม่มีสเปคอะไรไงก็ได้คือแบบว่าบอกไม่ถูกคือถ้า คือไม่เคยมีสเปคเลยนะไม่ไม่จำเป็นต้องหล่อเลยอะไรก็ได้แต่คุยแต่ว่าเคมีเคมีตรงกัน
เออไม่ไม่ต้องหล่อไม่ต้องรวยไม่ต้องอะไร เคมีตรงกันเออมันสำคัญ
แล้วน้องแมนละจ๊ะ
คอมเมนต์มันชอบผู้ชายแบบว่าชอบผู้ชายลุยๆชอบผู้ชายไม่เลยมาก
ตอนแรกที่เป็นชอบผู้ชายรวยๆ
Forget smoke on the water, fire in the sky.
พร้อมค่ะ
หน้าตาหน้าตาน่ารัก อันนี้จะเป็นทาปาส
น่าจะน่ารักจุ๊บจิ๊บ
ใช่
ค่ะ
เป็นทาปาสเป็นทาปาสเป็นภาษาสเปนเอ่อ Spanish จะแปลว่าอาหารที่เป็นคำคำก็จะไม่เยอะ
อ๋อ
จะสามารถ pairing กับไวน์ได้
สองวันที่อวนได้มาใช้เวลาอยู่กับน้องแม้น สิ่งที่อวนสัมผัสได้จากเธอ คงปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่า เธอคือท่านหญิงที่เราสัมผัสได้จริงๆ และเธอเป็นคุณหญิงที่ไม่ถือตัว ติดดินไม่เรื่องมาก ใช้ชีวิตเรียบง่าย ตรงไปตรงมา คิดแบบไหนก็พูดออกมาแบบนั้น บางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเธอดูแรงๆไม่เรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้ แต่อวนว่าไม่จริงหรอกค่ะ อวนว่าจริงๆแล้วเนี่ย เธอเป็นผู้หญิงที่รู้จักตัวเอง แล้วก็มีความสุขที่จะเป็นตัวของตัวเองมากกว่า ที่จะต้องทำอะไรที่คนอื่นมองว่าอยากให้เป็นแบบนั้น คนเราเนี่ย don't judge the book by its cover นะคะ ปีนี้อวนคงต้องบายบายแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่ปีหน้าแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปี สองห้าห้าห้า นะคะ